โค้งมาครับผมโค้งมา ดูนะครับดูด้านท้ายนะว่าใกล้ข้างหลัง อาเบรกครับผม นะครับใกล้ด้านหลังแล้วคือรถตรงครับ ใส่เกียร์เดินหน้าครับ ต้องหมุนไปฝั่งไหนครับนักเรียนครับ
ฝั่งซ้ายค่ะ
หมุนให้หมดเลยครับอย่าเพิ่งเคลื่อนที่นะอ่าฮะนะครับแล้วหน้ารถจะกวาดเข้ามาครับรอรถกวาดเข้ามาครับกวาดเข้ามา กวาดเข้ามาได้หรือยังครับขนาดหรือยังครับ สวัสดีครับผมครับคลิปนี้พาเพื่อนๆครับมาดูการสอนมือใหม่ถอยเข้าซองครับคลิปนี้ ถอยเข้าซองแบบเทียบข้างฝั่งซ้ายแล้วก็ถอยเข้าซองแบบ เก้าสิบองศานะครับผมแบบตีวงเลี้ยวนะครับ เป็นมือใหม่ใจไม่ค่อยกล้าได้ป้ายแดงมาสดๆร้อนๆนะครับ จะให้แฟนสอนแฟนก็ขับรถไม่เป็นทำยังไงดีล่ะก็ต้องมาเรียนครับอ่าคลิปนี้บอกเทคนิคเลยจำง่ายๆเลยนะครับผม เพื่อนๆจำได้ไหมเวลาที่เพื่อนๆได้ใบขับขี่ครั้งแรกที่ไปเรียนสอนขับรถกับคุณครูกับโรงเรียน เขาให้ท่องจำสูตรว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็จำแล้วก็ไปสอบถูกต้องไหมครับอ่าทีนี้ ของจริงบนถนนจริงท่องจำเหมือนกันวิธีการเหมือนกันแตกต่างกัน แต่วิธีการมองนะแตกต่างกันไม่เหมือนกับตอนที่เราทำข้อสอบเพื่อเอาใบขับขี่ มันจะเป็นเสาเราก็ต้องดูเสาว่าอยู่ตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนแต่พอรถจริงๆเราต้องมาดูว่าตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งไหนเหมือนกันแต่ด้วยความที่ว่ามันมีรถจริงๆอยู่ด้านหน้าด้านหลัง ด้านซ้ายด้านขวาเราจะดูยังไงให้ขับให้ถอยแล้วไม่ไปชนไม่ไปเบียดเขาไม่ไปครูดเขานะครับวิธีการแบบนี้ท่องจำง่ายๆสบายๆมือใหม่ดูแป๊บเดียวอืมง่ายจังเลยนะครับแล้วทำตามได้เลยเหมือนมือใหม่น้องๆน้องน่ารักคนนี้นะครับไปดูว่าน้องทำได้ยังไงน้องท่องแบบไหน ไปดูกันเลยครับไป สวัสดีครับผม มาครับโค้งมาขึ้นเนินเติมเครื่องตามเบาๆและทยอยคืนนะครับผม นั่งง่ายกันจริงๆ โอเคครับผมนะครับคลิปนี้ เราจะถอยเทียบข้างนะครับด้านฝั่งซ้ายนะครับพานักเรียนมาถอยฝึกถอยเข้าซองนะครับมันก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีการถอยเทียบข้างถอยเข้าซองนะครับเดี๋ยวเราดูถอยเทียบข้างก่อนนะครับด้านหน้านู่น เห็นซองแล้วนะครับ วิ่งมาครับนักเรียนครับจะถอยเข้าซองต้องเปิดอะไรครับ
เปิดไฟฉุกเฉิน
อ่าฮะ วิ่งตรงมาครับผม วิ่งตรงมาเลยครับวิ่งตรงมา วิ่งตรงมานะครับ เปิดไฟฉุกเฉิน วิ่งตรงมาที่ซ้ายนิดๆโอเคเราจะเข้าซองนี้นะครับผมอ่ะ ไหลมาให้กระจกมองข้างเท่ากันครับ อ่ะเบรกเบาๆ รอครับกระจกมองข้างเท่ากันเท่ากันแล้วหยุดครับ ใส่เกียร์ถอยหลังครับ ซองอยู่ฝั่งไหนครับ
ฝั่งซ้ายค่ะ
หมุนซ้ายให้หมดเลยครับ แล้วไหลมาครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับเห็นหน้ารถนะครับคันด้านหลังเต็มคันหรือยังนะครับ เต็มคันหรือยัง เต็มคันหรือยังเห็น
ยังค่ะ
เต็มคันหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วหยุดครับคือล้อตรงครับหนึ่งรอบสองรอบถอยมาตรงๆครับผม ถอยมาตรงๆเมื่อกี้หมุนซ้ายนะครับเปิดด้วยซ้ายปิดด้วยขวาครับเดี๋ยวให้กระจกมองข้างนะครับบังไฟท้ายนะ นะครับไหลมาตรงๆครับนักเรียนครับไหลมาตรงๆบังหรือยังครับ
ยังค่ะ
บังหรือยังอ่ะบังแล้วหยุดอ่ะหยุดครับ
บังแล้วค่ะ
หมุนขวาให้หมดครับ หมุนให้หมดครับ อ่ะโค้งมาครับผมโค้งมา ดูนะครับดูด้านท้ายนะว่าใกล้ข้างหลัง อ่ะเบรกครับผม นะครับใกล้ด้านหลังแล้วคือล้อตรงครับ ใส่เกียร์เดินหน้าครับ ต้องหมุนไปฝั่งไหนครับนักเรียนครับ
ฝั่งซ้ายค่ะ
หมุนให้หมดเลยครับอย่าเพิ่งเคลื่อนที่นะอ่าฮะนะครับแล้วหน้ารถจะกวาดเข้ามาครับรอรถกวาดเข้ามาครับกวาดเข้ามา กวาดเข้ามาได้หรือยังครับขนาดหรือยังครับ อ่าฮะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วหยุดครับผมคือรถตรงหนึ่งรอบสองรอบโอ้ยง่ายจังเลยพี่ตั้มครับอ่ะทีนี้มันใกล้เราก็มาเช็คว่าใกล้ด้านหน้าด้านหลังไหมนะครับ ถ้าใกล้ด้านหน้าไปถอยหลังไปหน่อยนึงได้ไหมครับ อ่า อ่าชะลอไหลมาเรื่อยๆบักชะลอเบาๆให้เส้นที่สองถึงก็พอ อ่าใช่ครับเบรกอ่าเรียบร้อยครับ เส้นที่สองนะครับครูตั้มครับอ่ะใส่เกียร์ถอยหลังใหม่สินะครับนี่ครับเส้นที่สองนะ เนี่ยสีแดงคือเส้นแรกเส้นนี้คือเส้นที่สองนะครับให้เส้นที่สองถึงหน้ารถถือว่าโอเคนะครับแล้วก็เวลามองไปนะครับ ขอบ มุมมองคนขับนะขอบกระจกสีดำเนี่ยจะอยู่ตรงกันชนแถวๆกันใต้ตรงกันชนแถวๆนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับอันนี้คือจอดเทียบข้างนะครับนักเรียนง่ายไหม
ค่ะง่ายค่ะ
ใส่เกียร์พีก่อนครับ อ่าทีนี้ เวลาเวลาถอยเข้าซองเนี่ยมันก็ต้องท่องจำสูตรใช่ไหม จำสูตรได้หรือยังเมื่อกี้
เอ่อเข้าซอง
ซองเนี้ยซองเนี้ยซองที่เราถอยเข้าเนี่ย
ได้ค่ะ
ไหนลองอธิบายให้เพื่อนๆที่ดูในคลิปฟังซิ อ่าวิ่งตรงมาครับ
เอ่อให้กระจกมองข้าง
ครับผม
อ่า ตรงกับรถฝั่งฝั่งซ้ายมือค่ะ
ครับผมอันนี้ซองอยู่ฝั่งไหนครับ
ฝั่งซ้ายค่ะ
อ่านะครับเพื่อนๆครับเวลาถอยเข้าซองนะ เวลาถอยเข้าซองนะครับต้องรู้ก่อนว่าอันดับแรกต้องรู้ก่อนเลยว่าซองอยู่ฝั่งไหนนะครับเพราะถ้าเรารู้ซองอยู่ฝั่งไหนเราจะหมุนพวงมาลัยไปฝั่งนั้นครับอย่างเช่นจอดเทียบข้างอันนี้ซองอยู่ฝั่งซ้ายเราก็จะหมุน
หมุนซ้ายค่ะ
หมุนซ้ายก่อนถูกต้องครับอ่ะทีนี้มาฟังขั้นตอนต่อไปครับให้นักเรียนอธิบายนะครับ อ่ะทีนี้กระจกมองข้างเท่ากันแล้วยังไงต่อครับผม
เอ่อกระจกมองข้างเท่ากันแล้วก็ หมุนซ้ายค่ะ
ครับผม
หมุนซ้ายแล้วก็
หมุน หมุนหมดไหม
หมุนหมดค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ให้เห็นจนให้เห็นเอ่อท้าย ท้ายของรถด้านหลังอะค่ะ แล้วก็
เดี๋ยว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 หนูเอ่ออันนี้อันนี้ถูกต้องนะอันนี้อันนี้ถูกต้องแต่หนูลืมขั้นตอนหนึ่งคือใส่เกียร์ถอยหลังนะ
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะใช่
เออใส่เกียร์ถอยหลังมาด้วยเด้อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปล่อยรถไหลมาใช่ไหม
ใช่ค่ะปล่อยรถไหลมาแล้วก็ให้เห็นเอ่อหน้ารถด้านหลังค่ะ
อ่าฮะเต็มคันไหม
เต็มคันค่ะ
อ่าพอเต็มคันแล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็คืน
อ่าฮะคือล้อตรง
คืนล้อตรงค่ะ
ถอยมาตรงๆ
ตรงๆ
ให้
ให้กระจก อ่ากระจกอันเนี้ยค่ะ ตรงกับไฟไฟท้าย
อ่าพี่ตั้มครับตรงกับไฟท้ายหน่อยครับตรงกับไฟท้ายด้านนอกนะไฟท้ายนี้นะครับไม่ใช่ไฟท้ายนี้นะให้กระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับบังไฟท้ายนี้นะครับอ่ากระจกมองข้างรถแต่ละคันไม่เท่ากันบางทีเวลามันบังเนี่ยกระจกเราอาจจะอยู่ต่ำกว่าหรือกระจกอยู่สูงกว่าแต่ขอให้อยู่ในแนวเดียวกันถือว่าโอเคเรามองมาเนี่ยให้มันบังนะครับมันจะมันอยู่ต่ำกว่าก็ช่างนะกระจกกระจกเราจะอยู่ต่ำกว่าหรือจะอยู่สูงกว่าไฟท้ายเขา
ของตัว
ไม่ใช่ประเด็นนะครับขอให้มันอยู่ในแนวเดียวกันเราบังปุ๊บเนี่ยเราเห็นว่าบังนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วเมื่อกี้พอกระจกมองข้างฝั่งซ้ายบังแล้วยังไงต่อครับ
อ่า
หมุนไปฝั่งไหน
หมุนฝั่งซ้ายค่ะ
เดี๋ยวเปิดด้วยซ้ายก็ต้องปิดด้วย
ปิดด้วยขวาค่ะ
หมุนหมุนไหนจ๊ะ
หมุนขวาค่ะ
ครับหมุนขวาโค้งเข้ามาปุ๊บถอยเข้ามานะครับดูกล้องมองหลังนะครับว่าท้ายรถเราเข้าไปใกล้คันด้านหลังหรือยังถ้าใกล้แล้วหน้ายังเฉียงอย่างนี้อยู่ไม่ตรงอย่างนี้ถ้าหน้าเฉียงอย่างนี้ต้องหมุนไปทางไหนครับ
ค่ะ ถ้าหน้าเฉียงแบบนี้
ทางนี้
ฝั่งนี้ก็ต้องหมุนซ้ายค่ะ
ถูกต้องครับหมุนซ้ายก่อนนะหมุนซ้ายแล้วก็ค่อยๆไหลเข้ามานะครับพอได้ปุ๊บแล้วก็คือล้อตรง
ค่ะ
คือล้อตรงแล้วก็จัดทรงให้เราอยู่ตรงกลางนะครับพี่ตั้มครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ตรงกลางซองหรือไม่อยู่นะครับเวลาสังเกตนะครับ นี่ที่ปัดน้ำฝนดำๆขอบกระจกดำๆนี่มันไปตรงกับ กันชนด้านบนอยู่ใต้ป้ายทะเบียนที่เป็นรถเก๋งนะครับอันนี้ถือว่าใกล้เราต้องถอยหลังมาอ่าแต่ถ้าเราไปใกล้ด้านหลัง ถอยไปใกล้ด้านหลังมากๆเซ็นเซอร์มันจะร้องติ๊ดติ๊ดติ๊ดดังๆเยอะเลยติ๊ดถี่ๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็ดูกระจกไอ้ดูที่ปัดน้ำฝนมันจะอยู่ด้านล่างเลย แสดงว่าเราอยู่ชิดด้านหลังเราต้องเดินหน้ามานะครับ ก็จัดทรงเอาตามความรู้สึกนะครับว่าอยู่ด้านหน้าหรือหรืออยู่ด้านหลังนะครับให้ให้ให้สังเกตว่าถ้าด้านหน้าเนี่ยที่ปัดน้ำฝนเนี่ยอยู่ตรงแถวใต้ป้ายทะเบียนถ้าเป็นรถเก๋งนะป้ายทะเบียนนะครับเออถ้าเป็นรถกระบะก็คืออยู่แถวกันชนเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับทีนี้ ในส่วนของการเดินหน้าออกจากซองนะครับผม วิธีการเดินหน้าออกจากซองนะครับ เราจะต้องใส่เกียร์ถอยหลังออกมาก่อนให้ที่ปัดน้ำฝนอยู่ตรงกันชนด้านล่างนะครับผม อ่ะในนี้เราจะออกจากซองครับนักเรียนครับใส่เกียร์ถอยหลังก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวอ่า ไหลมานิ่งๆครับให้ ให้ที่ปัดน้ำฝนนะสีดำๆเนี่ยอยู่ตรงกันชนด้านล่างนะครับ อ่าเบรกเบาๆ ได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้วค่ะ
ใส่เกียร์เดินหน้าครับ หมุนให้หมดครับถูกต้องครับดูกระจกมองข้างมีรถมาไหม
มีค่ะ
เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ให้เขารู้ว่าเราจะออกมาหลังรถเก๋งสีขาวมีรถตามมาไหม
ไม่มีค่ะ
แสดงว่าเราจะออกตามคันสีขาวนะครับคันสีขาวเขาตีโค้งออกไปแสดงว่าเขาไม่เข้ามาแล้วเราไปเลยครับหมุนซ้ายมาครับพอแล้วดึงซ้ายมาเลยครับหมุนให้หมดครับ อ่าพอหน้าเฉออกมาแล้วดึงได้เลยนะอย่าปล่อยให้รถบานออกไปนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปถอยเข้าซองนะครับเราไปดูอ่ะเลี้ยวซ้ายไปนะครับนักเรียนครับเราจะไปถอยเข้าซองกันครับผมอ่าต่อไปเป็นการถอยเข้าซอง นะครับ วิ่งตรงมาครับผมเราจะหานี่ซ้ายมือนี่ครับผมอ่าซ้ายมือนี้นะคันสีขาวนี่ครับ อ่าชิดมา ดึงซ้ายมาเบาๆนะครับให้ตัวเราตรงกับโลโก้ครับ พอตรงโลโก้แล้วดึงออกขวาไปครับมีรถมาไหม
ไม่มีค่ะ
หมุนให้หมดเลยครับ แล้วก็ดูกระจกมองข้างฝั่งไหน
ฝั่งซ้ายค่ะ
เห็นอะไร
เห็นป้ายทะเบียนรถ
อ่าฮะเห็นหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วคือหนึ่งรอบสองรอบ นะฮะใส่เกียร์ถอยหลังครับ อ่าแล้วดูครับผมมันเบรกก่อนเบรกก่อนมันห่างเยอะใช่ไหมหมุนให้หมดเลยครับ
ใช่ค่ะ
หมุนให้หมดเลยครับหมุนให้หมดเลยดูกระจกมองข้างนะครับหมุนให้หมดเลยนะครับโค้งเข้ามา อ่าโค้งเข้ามานะครับ ดูว่ามันบีบไหม บีบไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่บีบถอยมาครับผมไหลมาอาจจะ เบียดขวานิดๆนะเพราะฝั่งซ้ายมันห่างอย่าเพิ่งครับอ่าค้างไว้เลยครับเพราะมันเข้ามาข้างในแล้ว นะครับอ่าดูฝั่งขวาเห็นล้อแม็กหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
อ่าถ้าเห็นแล้วไหลมาเลยครับไม่มีการคูดการชนแน่นอนเพราะว่าเราเห็นเข้าเงื่อนไขแล้วรอรถตั้งตรงครับอ่ารอรถตั้งตรงตรงหรือยัง
ตรงแล้วค่ะ
ตรงละคืนหนึ่งรอบสองรอบถอยมาตรงๆนะครับถอยมาตรงๆอ่าใช่ความขวาหน่อยเพื่อให้รถมันอยู่ตรงกลางซองนะครับ อ่า ไหลมาตรงๆหยุดเมื่อไหร่ครับ
เส้น
อ่าฮะ
เอ่อกระจกมองข้างมาตรงกับ
โอเค ปึ๊บอ่า ตรงกันหรือยัง อ่าฮะ
โอเคค่ะตรง
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าถ้าเรียบร้อยแล้วต้องเบียดไหม
ไม่เบียดค่ะ
ไม่เบียดก็เรียบร้อยเลยครับถ้าเรียบร้อยแล้วต้องทำยังไง ใส่เกียร์ พี ใช่ครับผมเรียบร้อยแล้วครับอ่า อันนี้ก็คือเรามาสอนถอยเข้าซองกันนะครับสำหรับมือใหม่นะเวลาถอยเข้าซองเนี่ย ค่อนข้างกลัวนะครับกลัวไม่มั่นใจนะครับก็ต้อง ให้คนที่เขาถอยเข้าซองเป็นมาฝึกมาสอนนะครับให้คุณพ่อให้คุณแฟนนะครับแต่คนนี้แฟนทำไมไม่ให้แฟนสอน
แฟนขับไม่ได้ค่ะ ต้องขับเอง
อ่าแฟนขับไม่ได้ต้องขับเองก็เลยมาเรียนตัดสินใจมาเรียนนะครับเลือกอยู่หลายคนสุดท้ายชี้มาที่พี่ตั้มครับเพราะว่าพี่ตั้มหล่อที่สุด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ใช่เฉยเลยนะครับไม่ใช่นะครับก็คือน้องเขาติดตามคลิปมานะครับแล้วก็ดูหลายคลิปเทียบเทียบเทียบกัน
<laughs> ค่ะ
สุดท้ายเลือกพี่ตั้มเพราะว่า ดูแล้วมันมีหลักการ
ใช่ค่ะ
ดูแล้วเข้าใจดูแล้วว่าเอออย่างนี้แหละมันไม่มันมันคือทำอะไรมันก็ต้องมีหลักการครับไม่ใช่สุ่มๆสุ่มๆไปแล้วก็ตอบมั่วๆไปโดยที่บางบางบางคนก็ไม่เข้าใจว่าคุณครูพูดถึงอะไรอะไรยังไงนะครับ ผมสอนมีหลักการให้เข้าใจได้นะครับอาจจะดูหลายอย่างท่องจำยึกยักยึกยักยักแต่พอปฏิบัติจริงแป๊บเดียวเสร็จเลยมันจะรวบปุ๊บเสร็จเสร็จเลยนะครับ มามาเรียนกับผมเนี่ยผมทำให้มั่นใจสอนได้ถูกต้องแน่นอนนะครับอย่างจังหวะการถอยเข้าซองเนี่ย ถ้ามีคนคอยดูให้ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะชนจะเบียดถ้าจะชนเดี๋ยวครูเขาบอกให้นะครับเออ ถ้าจะเบียดครูเขาจะบอกวิธีการการแก้ให้นะครับผมอย่างวิธีการเบียดเบียดขวาคว่ำ
คว่ำซ้ายค่ะ
เบียดซ้ายคว่ำ
ขวาค่ะ
อ่ามันมีวิธีการครับไม่ใช่ว่าจะสุ่มสี่สุ่มห้าไปได้เลยนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับดูเป็นแนวทางนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กดไลค์ให้ผมนะครับกดไลค์ให้น้องน่ารักน่ารักด้วยนะครับผม ขอคะแนนหน่อย คะแนนห้าดาวให้ครูตั้มกี่ดาวในการสอน
ให้สิบเลยค่ะ
ฮะเฮ้ยสิบเลยเหรอมันจะเวอร์เกินไปแล้วนะนะครับ
ค่ะ ไม่เวอร์ค่ะ
ไม่เวอร์ครับนักเรียนจริงใจมากนะครับเลี้ยงค่าคุณครูด้วยแถมแถมยังให้คะแนนครูสิบดาวเลยน่ารักจริงๆครับผมอ่ะคลิปนี้ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ
ใช่
ในส่วนของการเดินหน้าออกจากซองนะครับเราจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับวิ่งตรงๆออกมาก่อนนะครับเราต้องดูฝั่งขวาก่อนนะเพราะรถที่วิ่งจากขวาไปซ้ายใช่ไหมเราต้องดูก่อนว่ามีรถมาไหมนะครับถ้ารถไม่ไม่มีรถมากระจกมองข้างเลยหน้ารถแล้วค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับมีมาไหม
ไม่มี
กระจกมองข้างเลยหน้ารถแล้วหมุนพวงมาลัยครับ หมุนโค้งมาปุ๊บนะครับดูกระจกมองข้างท้ายพ้นไหมพ้นแล้วกลับไปมองด้านหน้าครับทยอยคืนอ่าฮะแบบนี้ครับผมนี่คือวิธีการขับรถออกจากซองสำหรับมือใหม่ลองไปฝึกดูครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับอ่านะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผมอ่าเบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนรู้กันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รีบเปิดได้กันนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับไป